นน
เมื่อวานนนกุล
นปูนเรื่องของเรา
นนกุลเรารู้สึกว่าความรักที่เราปกปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ
เปิดใจแล้วคุยกับพี่แอฟ เออ
ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ แค่ อืม
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นเข้าไปใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ ใช่ไหม
ก็ไม่เคยเปิด
<laughs> เปิดคลิป
ไม่มีเห็นผ่านตาเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่มี
ต่อเพราะว่าเขาแชร์กันเยอะนะ
เขาเยอะนะ
ผ่านตาบ้างเหรอ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
เออ
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อย ไม่แต่ผมรู้สึกว่า
แต่เรา
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่า
อืม
จริงๆมันไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่า
เหมือนพี่โดนว่าเลย
ไม่ใช่
เออนึกว่าเรื่องของ
โอ้รักที่สุด
เออ
ไม่
ต่อกวาดมาแบบ
หมายถึงว่า
อ๋อ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มัน เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้นนท์ก็มีมาปรึกษาไหมคะว่าเขาจะออกมาพูดหรืออะไรยังไงดี
เออ
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับ
อืมอืม
แต่เขาก็มองอีกว่าเราก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟได้เหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟ
เอาจริงทุกคนน่ะคิดมากคือคนเราอะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่
อืม
มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเอง
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลย มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
ใครจะรู้ฮะถูกไหม อะไรครับ
เออ <laughs> spoil อะไรไหมต่อเออไปนู่นแล้ว
น่ะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออ เออแต่
ไม่มี spoil แล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับ spoil เองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับ spoil
เออแต่พอเปิดหลายคนก็แบบhappy
ครับ
ชื่นชมคู่ของพี่นนท์เลยอะไรเงี้ยต่อ
นั่นเป็นเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรง
ครับ
support
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าถูกไหมใช่
อืม
ก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบวันนี้เขามีความสุข
เป็นคนไม่มี ยินดี อ่า
อันนี้คือชื่อพาดหัวหรือเปล่า
happy
เออใช่
<laughs> ทำไมรู้ทันพี่ตลอดเลยต่อ
เนี่ย ตั้งพาดหัวให้เลยเออ
ไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้ประมาณนึงเหมือนกัน
อ๋อ
นั่นแน่
เออ
ชอบตั้งพาดหัวจากคำถาม
เออ
ไม่รู้ครับหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว
อืม
ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่ ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะ
อืม
อันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่ เราไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดี
อ่า
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
เออ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น feedback ที่ดีเหมือนว่าเราก็ไม่ได้แบบ
ที่แบบที่ดีที่เรา เออ
ไปพูดพาดพิงอะไรมาก เป็นความคิดเห็นของเขาเนาะ
ใช่
วันนี้เราเลยไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เยอะสักเท่าไหร่
เออ
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ
หลังจากที่ต่อให้สัมภาษณ์
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เออเพราะพี่ก็รักต่อ
ฮะ เนี่ยพาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
พาดหัวเลย เอ อ
work
แสดงว่าหลังจากที่คราวที่แล้วต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ได้คุยกับพี่แอฟอยู่เหมือนกันเรื่องที่
คุย สายตรงมาเลย
ว่าไง
อ๋อเขาสายตรงหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้างพี่ต่อ
ขนลุกอย่างนี้เลย
<laughs>
จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เริ่มเลยเออ
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาโทรมาเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
อืม เออ
แต่แบบพอได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจเกิดว่าอุ๊ย
เออ
มีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างต่อ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday เขา
อ๋อ
แค่นั้น
แต่ที่เขาโทรมาแล้วเราขนลุกอะ
ก็จบไป เออ แล้ว
คิดไปเอง ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋อ ก็ยินดีนะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ แน่จะเอาให้ได้เลยนะ
เขาได้พาดหัวแล้ว